มะม่วงก็ดกเต็มต้นแล้วค่ะก็จะมีเป็นบางต้นเนาะที่เป็นลูกเป็นหมากเป็นผลแล้วนะคะ แต่บางต้นก็ยังไม่ออกก็เหมือนต้นทุเรียนตอนนี้กำลังออกดอกนะคะ ออกดอก 10 โลได้ไหม ถึงไหม10 กว่าโลเหรอ น่าจะประมาณ10 กว่าโลมั้งคะ บางเมตรอะไรก็
วัดเว
วัดเวน เต็มต้นเลยค่ะ บางสวนก็มีผลไม้แล้วนะคะ ช่วงหน้าเก็บผลไม้ก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะก็อีกประมาณ 3 เดือนนะคะ 3 เดือนก็จะเริ่มเก็บผลผลิตทางบรรยากาศดีมากเลยนะคะ แต่เรายังไม่ถึงตลาดนะคะ เราจะไปเนาะปกติก็จะมีตลาดอยู่ใกล้ๆอยู่นะคะ แต่ว่าคำแปงอยากไปตลาดนี้นะคะโอ้ดอกคูณออกดอกแล้วนะคะ ดอกคูณนะคะตามที่คำแปงเคยอยู่จันทร์เนาะ นี่คือข้างทางนะคะที่หนูไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ในการรับชมคลิปวิดีโอคำแปง สวัสดียามเย็นค่ะวันนี้คำแปงก็อยู่จันทบุรีนะคะ วันนี้คำแปงก็จะพาไปเที่ยวตลาดนัดนะคะ หาซื้ออาหารเนาะวันนี้ก็เป็นวันหยุดของเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ท่านไหนทำงานก็ขอให้มีความสุขท่านไหนหยุดก็พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ วันนี้คำแปงก็จะไปตลาดอะไรเขาเรียกตลาดอะไรนะ10 โลได้ไหม ถึงไหม10 กว่าโลเหรอ น่าจะประมาณ10 กว่าโลมั้งคะบางเมตรอะไรก็
วัดเว
วัดเวนวัดเวนนะคะไปตลาดวัดเวนเนาะ ก็จะไปตลาดนั้นนะคะ ไปหาซื้ออาหารกันค่ะถ้าเราไปเส้นนี้จะไปเส้นตราดนะคะ อันนี้ก็เส้นที่หนูจะไปตลาดนะคะ บรรยากาศข้างทางค่ะของจันทบุรีเนาะนั่นจะเข้าเส้นขลุงนะคะ ไปทางขลุง เข้า สวัสดียามเย็นค่ะวันนี้คำแปงก็อยู่จันทบุรีนะคะ วันนี้คำแปงก็จะพาไปเที่ยวตลาดนัดนะคะ หาซื้ออาหารเนาะวันนี้ก็เป็นวันหยุดของจะมีต้นไม้มีสวนทุเรียนนะคะ จันทบุรีเนี่ย จะมีสวนเยอะกว่าอย่างอื่นเนาะกว่าตลาดบ้านเรือนเหมือนแถวภาค ขอนเพื่อนทุกท่านนะคะ ท่านไหนทำงานก็ขอให้มีความสุขท่านไหนหยุดก็พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ วันนี้คำแปงก็จะไปตลาดอะไรเขาเรียกตลาดอะไรนะ สวัสดียามเย็นค่ะวันนี้คำแปงก็อยู่จันทบุรีนะคะ วันนี้คำแปงก็จะพาไปเที่ยวตลาดนัดนะคะ หาซื้ออาหารเนาะวันนี้ก็เป็นวันหยุดของแปงเนาะ จะพาไปตลาดนะคะผู้บ่าวนะคะผู้บ่าวเนาะนี่เรากำลังไปกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมข้างทางของ อันนี้ก็อยู่โซนจะเข้าอำเภอขลุงก็จะทะลุไปสามารถไป ตราดได้นะคะ แต่คำแปงอยู่จันทบุรีมะม่วงก็ดกเต็มต้นแล้วค่ะก็จะมีเป็นบางต้นเนาะที่เป็นลูกเป็นหมากเป็นผลแล้วนะคะ แต่บางต้นก็ยังไม่ออกก็เหมือนต้นทุเรียนตอนนี้กำลังออกดอกนะคะ ออกดอกเราไปเส้นนี้จะไปเส้นตราดนะคะ อันนี้ก็เส้นที่หนูจะไปตลาดนะคะ บรรยากาศข้างทางค่ะของจันทบุรีเนาะนั่นจะเข้าเส้นขลุงนะคะ ไปทางขลุง เข้าแปงเนาะ จะพาไปตลาดนะคะผู้บ่าวนะคะผู้บ่าวเนาะนี่เรากำลังไปกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมข้างทางของ อันนี้ก็อยู่โซนจะเข้าถ้าก็เพื่อนๆทุกท่านก็ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ก็โชเฟอร์คนพาไปนะคะ อันนี้ก็ พี่ชายนะคะเป็นพี่ชายสุดที่รักของคำแปงบรรยากาศดีมากเลยนะคะ แต่เรายังไม่ถึงตลาดนะคะเราจะไปเนาะปกติก็จะมีตลาดอยู่ใกล้ๆอยู่นะคะแต่ว่าคำแปงอยากไปตลาดนี้นะคะโอ้ดอกคูณออกดอกแล้วนะคะดอกคูณวัดเวนนะคะไปตลาดวัดเวนเนาะ ก็จะไปตลาดนั้นนะคะไปหาซื้ออาหารกันค่ะเพื่อนๆนะคะตามที่คำแปงเคยอยู่จันเนาะ นี่คือข้างทางนะคะที่หนูไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะในการรับชมคลิปวิดีโอคำแปงกลางบรรยากาศดีมากเลยนะคะ แต่เรายังไม่ถึงตลาดนะคะเราจะไปเนาะปกติก็จะมีตลาดอยู่ใกล้ๆอยู่นะคะแต่ว่าคำแปงอยากไปตลาดนี้นะคะโอ้ดอกคูณออกดอกแล้วนะคะดอกคูณ มะม่วงก็ดกเต็มต้นแล้วค่ะก็จะมีเป็นบางต้นเนาะที่เป็นลูกเป็นหมากเป็นผลแล้วนะคะแต่บางต้นก็ยังไม่ออกก็เหมือนต้นทุเรียนตอนนี้กำลังออกดอกนะคะออกดอก10 โลได้ไหม ถึงไหม10 กิโลเหรอ น่าจะประมาณ10 กิโลมั้งคะบางเมตรอะไรก็
วัดเว
วัดเวนค่ะเราก็จะไปเที่ยวตลาดกันนะคะหาซื้ออาหารนะคะซื้อผลไม้นะคะช่วงนี้ก็งดกินพวกเนื้อเนาะเนื้อสัตว์หน่อยนะคะกินผลไม้เยอะๆกินปลาเราไปเส้นนี้จะไปเส้นตราดนะคะอันนี้ก็เส้นที่หนูจะไปตลาดนะคะบรรยากาศข้างทางค่ะของจันทบุรีเนาะนั่นจะเข้าเส้นขลุงนะคะไปทางขลุง เข้าเสียงแคนเหลืองอลามนะคะกำลังใกล้สงกรานต์หน้าเทศกาลสงกรานต์นะคะดอกเห็นเราเนาะด้านข้างของคำแปงเห็นไหมคะอันนี้เป็นสวนทุเรียนหมดเลยค่ะช่วงนี้ก็จะมีป้ายนะคะ ป้ายเพิ่นเนาะหาเสียงอันนี้ก็ ทุเรียนกับข้างเทือนอันนี้คำแปงก็ทักทายพูดคุยตอนเย็นนะคะช่วงนี้อากาศดีมากนะคะไม่หนาวมากก็จะมีอากาศเปลี่ยนแปลงบ้างมีวันนี้หนาวบ้างวันนี้ร้อนบ้างแปลงเนาะ จะพาไปตลาดนะคะผู้บ่าวนะคะผู้บ่าวเนาะนี่เรากำลังไปกันนะคะเดี๋ยวจะให้ชมข้างทางของ อันนี้ก็อยู่โซนจะเข้าท่าเราก็จะไป เที่ยวตลาดกันนะคะหาซื้ออาหารนะคะซื้อผลไม้นะคะช่วงนี้ก็งดกินพวกเนื้อเนาะเนื้อสัตว์หน่อยนะคะกินผลไม้เยอะๆกินปลานี่ค่ะดูบรรยากาศข้างทาง อันนี้น่าจะประมาณยังไม่ค่ำนะคะช่วงบ่ายๆเย็นๆสักหน่อยสัก4 โมงเย็น กำลังมีแดดอ่อนๆนะคะข้างทางก็อำเภอขลุงก็จะทะลุไปสามารถไป ตราดได้นะคะแต่คำแปงอยู่จันทบุรีสวัสดียามเย็นค่ะวันนี้คำแปงก็อยู่จันทบุรีนะคะวันนี้คำแปงก็จะพาไปเที่ยวตลาดนัดนะคะหาซื้ออาหารเนาะวันนี้ก็เป็นวันหยุดของ
ไม่อ้วน
ไม่ใช่ตลาดอะไรนะตลาด ลืมชื่อค่ะ แต่จะอยู่ไกลจากบ้านพักอยู่ประมาณสัก20เพื่อนทุกท่านนะคะท่านไหนทำงานก็ขอให้มีความสุขท่านไหนหยุดก็พักผ่อนให้เต็มที่นะคะวันนี้คำแปงก็จะไปตลาดอะไรเขาเรียกตลาดอะไรนะ เจ็ดเราเนาะด้านข้างของคำแปงเห็นไหมคะอันนี้เป็นสวนทุเรียนหมดเลยค่ะช่วงนี้ก็จะมีป้ายนะคะ ป้ายเพิ่นเนาะหาเสียงอันนี้ก็ ทุเรียนกับข้างทาง เต็มต้นเลยค่ะ บางสวนก็มีผลไม้แล้วนะคะ ช่วงหน้าเก็บผลไม้ก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะก็อีกประมาณ3 เดือนนะคะ3 เดือนก็จะเริ่มเก็บผลผลิต ก็เพื่อนๆทุกท่านก็ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ก็โชเฟอร์คนพาไปนะคะ อันนี้ก็ พี่ชายนะคะ เป็นพี่ชายสุดที่รักของคำเสียงแคนเหลืองอลามนะคะกำลังใกล้สงกรานต์หน้าเทศกาลสงกรานต์นะคะ ดอกอำเภอขลุงก็จะทะลุไปสามารถไป ตราดได้นะคะ แต่คำแปงอยู่จันทบุรีมะม่วงก็ดกเต็มต้นแล้วค่ะก็จะมีเป็นบางต้นเนาะที่เป็นลูกเป็นหมากเป็นผลแล้วนะคะ แต่บางต้นก็ยังไม่ออกก็เหมือนต้นทุเรียนตอนนี้กำลังออกดอกนะคะ ออกดอกวัดเวนนะคะไปตลาดวัดเวนเนาะ ก็จะไปตลาดนั้นนะคะ ไปหาซื้ออาหารกันค่ะอำเภอขลุงก็จะทะลุไปสามารถไป ตราดได้นะคะ แต่คำแปงอยู่จันทบุรี
ไปอ้วน
ไม่ใช่ตลาดอะไรนะตลาด ลืมชื่อค่ะ แต่จะอยู่ไกลจากบ้านพักอยู่ประมาณสัก20จะมีต้นไม้มีสวนทุเรียนนะคะ จันทบุรีเนี่ย จะมีสวนเยอะกว่าอย่างอื่นเนาะกว่าตลาดบ้านเรือนเหมือนแถวภาค ก็เพื่อนๆทุกท่านก็ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ก็โชเฟอร์คนพาไปนะคะ อันนี้ก็ พี่ชายนะคะ เป็นพี่ชายสุดที่รักของคำตังบรรยากาศดีมากเลยนะคะ แต่เรายังไม่ถึงตลาดนะคะ เราจะไปเนาะ ปกติก็จะมีตลาดอยู่ใกล้ๆอยู่นะคะ แต่ว่าคำแปงอยากไปตลาดนี้นะคะ โอ้ ดอกคูณออกดอกแล้วนะคะ ดอกคูณนะคะตามที่คำแปงเคยอยู่จันเนาะ อันนี้คือข้างทางนะคะที่หนูไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ในการรับชมคลิปวิดีโอคำแปงเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ท่านไหนทำงานก็ขอให้มีความสุขท่านไหนหยุดก็พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ วันนี้คำแปงก็จะไปตลาดอะไรเขาเรียกตลาดอะไรนะ ก็เพื่อนๆทุกท่านก็ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ก็โชเฟอร์คนพาไปนะคะ อันนี้ก็ พี่ชายนะคะ เป็นพี่ชายสุดที่รักของคำตังบรรยากาศดีมากเลยนะคะ แต่เรายังไม่ถึงตลาดนะคะ เราจะไปเนาะ ปกติก็จะมีตลาดอยู่ใกล้ๆอยู่นะคะ แต่ว่าคำแปงอยากไปตลาดนี้นะคะ โอ้ ดอกคูณออกดอกแล้วนะคะ ดอกคูณวัดเวนนะคะ ไปตลาดวัดเวนเนาะ ก็จะไปตลาดนั้นนะคะ ไปหาซื้ออาหารกันค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ท่านไหนทำงานก็ขอให้มีความสุข ท่านไหนหยุดก็พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ วันนี้คำแปงก็จะไปตลาดอะไรเขาเรียกตลาดอะไรนะ
ไปอ้วน
ไม่ใช่ ตลาดอะไรนะ ตลาด ลืมชื่อค่ะ แต่จะอยู่ไกลจากบ้านพักอยู่ประมาณสัก20วัดเวนนะคะ ไปตลาดวัดเวนเนาะ ก็จะไปตลาดนั้นนะคะ ไปหาซื้ออาหารกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูบรรยากาศข้างทาง อันนี้น่าจะประมาณยังไม่ค่ำนะคะ ช่วงบ่ายๆเย็นๆสักหน่อยสัก4 โมงเย็น กำลังมีแดดอ่อนๆนะคะ ข้างทางก็อำเภอขลุงก็จะทะลุไปสามารถไป ตราดได้นะคะ แต่คำแปงอยู่จันทบุรีเอานะคะ ต่อร่างกายดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายเสียงแคนเหลืองอลามนะคะกำลังใกล้สงกรานต์หน้าเทศกาลสงกรานต์นะคะ ดอก10 โลได้ไหม ถึงไหม10 กว่าโลเหรอ น่าจะประมาณ10 กว่าโลมั้งคะบางมีดอะไรก็
วัดเวร
วัดเวนก็เพื่อนๆทุกท่านก็ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ก็โชเฟอร์คนพาไปนะคะ อันนี้ก็ พี่ชายนะคะ เป็นพี่ชายสุดที่รักของคำสวัสดียามเย็นค่ะวันนี้คำแปงก็อยู่จันทบุรีนะคะ วันนี้คำแปงก็จะพาไปเที่ยวตลาดนัดนะคะ หาซื้ออาหารเนาะวันนี้ก็เป็นวันหยุดของอำเภอขลุงก็จะทะลุไปสามารถไป ตราดได้นะคะ แต่คำแปงอยู่จันทบุรีบรรยากาศดีมากเลยนะคะ แต่เรายังไม่ถึงตลาดนะคะ เราจะไปเนาะปกติก็จะมีตลาดอยู่ใกล้ๆอยู่นะคะ แต่ว่าคำแปงอยากไปตลาดนี้นะคะโอ้ดอกคูณออก